มนั่นเอง ผมก็เลยอยากจะพาลูกชายไปเที่ยวทะเล ว่าจะปิดกิจการแต่ไม่สามารถปิดได้ เนื่องจากช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาซื้อขายบ่อยมาก เลยต้องหาคนที่ไว้ใจมาดูแลสักหน่อย ดังนั้นถ้าคุณสนใจงานที่โรงสีข้าวของผม ก็มาเริ่มทำงานคืนนี้หรือว่าวันนี้ได้เลยนะ โรงงานชื่อโรงงานสีข้าวทีดี
โอ้อ๋อครับผมได้ครับตอนนี้ผมก็ยังว่างงานอยู่เลย
ขึ้นไปชั้นบนตามที่ลุงบอกนะ
ครับครับโอเค ผมก็ได้มาทำงานกับลุงที่รู้จัก แกบอกว่าแกจะพาลูกชายไปเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอม ตอนนี้ผมก็ยังว่างงานอยู่ก็เลยมารับงานนี้ เป็นงานเกี่ยวกับธุรกิจโรงสีของแกนี่แหละ ก็ไม่เคยมาที่นี่ซะด้วยนะ เข้ามาข้างในตามที่ลุงเขาบอกแล้วห้องนี้หรือเปล่าที่เราต้องทำงาน
นี่พ่อหนุ่มเอ้ย
อ๋อโอครับครับครับผม
ก็เริ่มทำงานวันนี้ตอนนี้ได้เลยนะ อ่านใบการทำงานวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เปลี่ยนชุดนะ
อ๋อครับผมตู้เสื้อผ้า
โอเค เริ่มงานตอนนี้ไปอ่านใบการทำงานได้ละ
ครับครับครับลุงโอเคใบกระดาษวางไว้ที่โต๊ะนี่เหรอไหนลองอ่านดูซิว่างานวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างกฎการทำงานชั่วคราวที่โรงสีข้าวที่นี่ในตอนกลางคืนกฎข้อที่1ทำความสะอาด